แน่นอนด้านล่างนี้คือบทสคริปต์วิดีโอ YouTube ความยาวประมาณ 7,000 คำในภาษาไทยเกี่ยวกับขีปนาวุธ MM40 Block 3 รุ่นปี 2026 พร้อมราคาประเมินและมีintro สำหรับช่อง wartech zone ตามที่คุณระบุไว้โดยไม่มีการใช้หัวข้อหรือตัวหนา ยินดีต้อนรับเข้าสู่ wartech zone ศูนย์รวมความรู้ด้านเทคโนโลยีทางทหารจากทั่วโลก ไม่ว่าจะเป็นอาวุธล้ำสมัยยุทธวิธีการรบหรือระบบป้องกันขั้นสูง หากคุณชอบข้อมูลสายเทคโนโลยีอาวุธและยุทโธปกรณ์ กดติดตามช่องของเราไว้ได้เลย และในวันนี้เราจะพาคุณผู้ชมมาทำความรู้จักกับหนึ่งในขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ถือว่าเป็นระดับแนวหน้าของโลก นั่นก็คือ MM40 Block 3 รุ่นปี 2026 MM40 Block 3 เป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือที่พัฒนาโดยบริษัท MBDA ของยุโรปซึ่งมีประวัติความเป็นมายาวนาน ตั้งแต่รุ่นแรกสุดคือ MM38 ที่ถูกพัฒนาในช่วงปี 1970 ก่อนจะพัฒนามาเป็น MM40 ในช่วงทศวรรษ 1980 และในที่สุดก็กลายเป็น MM40 Block 3 ที่เปิดตัวอย่างเป็นทางการในช่วงต้นปี 2000 แต่สิ่งที่น่าสนใจคือในปี 2026 นี้ MM40 Block 3 ได้รับการอัปเกรดครั้งสำคัญทั้งในด้านระบบนำวิถี การสื่อสารและระยะยิงซึ่งทำให้มันยังคงเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือที่ทันสมัยที่สุดตัวหนึ่งในปัจจุบัน เริ่มจากข้อมูลพื้นฐาน MM40 Block 3 คือขีปนาวุธต่อต้านเรือแบบยิงจากพื้นผิว ไม่ว่าจะเป็นจากเรือรบชายฝั่งหรือยานพาหนะเคลื่อนที่โดยมีขนาดและน้ำหนักที่เหมาะสมกับการใช้งานในสภาพแวดล้อมทางทะเลที่หลากหลาย ตัวขีปนาวุธมีน้ำหนักประมาณ 780 กิโลกรัม ความยาวประมาณ 5.8 เมตร เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 0.35 เมตร ใช้ระบบขับเคลื่อนแบบเทอร์โบเจ็ตชนิด TR50 พร้อมบูสเตอร์เชื้อเพลิงแข็งในช่วงเริ่มต้นการยิง หนึ่งในความโดดเด่นของ MM40 Block 3 คือระยะยิงที่ขยายเพิ่มขึ้นจากรุ่นก่อนอย่างมีนัยสำคัญ โดยสามารถโจมตีเป้าหมายได้ไกลถึงประมาณ 200-220 กิโลเมตร ซึ่งมากกว่ารุ่น MM40 Block 2 ที่มีระยะยิงเพียง 70-100 กิโลเมตร การเพิ่มระยะยิงนี้เกิดจากการปรับปรุงระบบขับเคลื่อน การลดน้ำหนักของระบบควบคุม และการใช้เทคโนโลยีวัสดุใหม่ๆ ในการผลิตลำตัวของขีปนาวุธ ระบบนำวิถีของ MM40 Block 3 ก็ได้รับการอัปเกรดอย่างมากโดยใช้การนำวิถีแบบ INSIC ต่อ Inertial Navigation System INS ร่วมกับระบบ GPS และ Terminal Active Radar Homing ที่ทำให้ขีปนาวุธสามารถค้นหาและติดตามเป้าหมายได้อย่างแม่นยำ แม้เป้าหมายจะมีการเคลื่อนที่สูง หรืออยู่ในสภาพแวดล้อมที่มีสัญญาณรบกวนสูงก็ตาม อีกสิ่งหนึ่งที่ทำให้ MM40 Block 3 แตกต่างจากขีปนาวุธต่อต้านเรือรุ่นอื่น ๆ คือมันสามารถเปลี่ยนเส้นทางได้ระหว่างบิน โดยสามารถรับคำสั่งจากศูนย์ควบคุมหรือผู้ยิง เพื่อเปลี่ยนเป้าหมายในระหว่างทาง หรือเปลี่ยนทิศทางเพื่อหลีกเลี่ยงระบบป้องกันภัยทางอากาศของศัตรู ซึ่งคุณสมบัตินี้เรียกว่า Capability to Strike Land Target หรือความสามารถในการโจมตีเป้าหมายบนบกด้วยเช่นกัน ในปี 2026 การอัปเกรดใหม่ของ MM40 Block 3 ถูกระบุว่าเกี่ยวข้องกับซอฟต์แวร์นำวิถีที่ได้รับการปรับปรุงขั้นสูงขึ้น ความสามารถในการทนต่อการแทรกแซงคลื่นวิทยุ jamming ดีขึ้นมีระบบ ECCM Electronic Counter Countermeasure ที่สามารถรับมือกับระบบรบกวนสัญญาณของศัตรูได้ และมีการเพิ่มระบบ AI ในการวิเคราะห์เป้าหมายเพื่อให้ขีปนาวุธสามารถเลือกจุดโจมตีที่เหมาะสมที่สุดได้เองแบบอัตโนมัติ เมื่อพูดถึงราคาของ MM40 Block 3 รุ่นปี 2026 นั้นถือว่าเป็นขีปนาวุธที่มีราคาสูงระดับหนึ่ง โดยราคาต่อหน่วยที่ประเมินไว้ในตลาดต่างประเทศอยู่ที่ประมาณ 2.2 ถึง 2.6 ล้านดอลลาร์สหรัฐหรือประมาณ 80-95 ล้านบาทไทยขึ้นอยู่กับแพ็กเกจระบบควบคุมที่สั่งซื้อพ่วงและบริการ support จากผู้ผลิตซึ่งราคานี้ถือว่าสูงกว่ารุ่นบล็อก 2 อยู่ประมาณ 20-30%แต่ก็คุ้มค่าด้วยสมรรถนะที่เหนือกว่าและฟีเจอร์ใหม่ที่ถูกติดตั้งมาเพิ่มเติม ปัจจุบัน MM40 Block 3 ได้รับการใช้งานจากหลายประเทศในกลุ่ม NATO และประเทศพันธมิตร เช่นฝรั่งเศส อิตาลี กรีซ สหราชอาณาจักรรวมไปถึงกลุ่มประเทศในตะวันออกกลาง เช่นซาอุดีอาระเบีย อียิปต์ และสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ โดยประเทศเหล่านี้นิยมติดตั้ง MM40 บนเรือฟริเกตและเรือคอร์เวตเนื่องจากตัวขีปนาวุธสามารถติดตั้งได้ทั้งแบบแร็กยิงแนวนอนและแบบแคปซูลแนวตั้ง ประเทศไทยเองก็มีข่าวลือว่าให้ความสนใจใน MM40 Block 3 เช่นกันเนื่องจากเรือฟริเกตรุ่นใหม่ของกองทัพเรือมีการออกแบบให้รองรับระบบยิงแบบ Exocet ซึ่ง MM40 เป็นตระกูลเดียวกันแต่อย่างไรก็ตามยังไม่มีข้อมูลยืนยันอย่างเป็นทางการว่าประเทศไทยได้จัดหารุ่น Block 3 แล้วหรือไม่ แม้จะเป็นขีปนาวุธต่อต้านเรือแต่ MM40 Block 3 ก็สามารถนำมาใช้ในการโจมตีเป้าหมายบนฝั่งได้ในกรณีที่ต้องการสนับสนุนกำลังภาคพื้นดิน โดยเฉพาะเป้าหมายที่อยู่ใกล้ชายฝั่ง เช่นฐานทัพชายฝั่งคลังเก็บเสบียงหรือจุดบัญชาการเนื่องจากระบบนำวิถีที่แม่นยำและระยะยิงที่ไกล ทำให้มันกลายเป็นอาวุธอเนกประสงค์ที่มีบทบาทสำคัญในสงครามยุคใหม่ ในอนาคตอันใกล้มีความเป็นไปได้ว่า MM40 Block 3 อาจถูกพัฒนาต่อไปเป็น Block 4 หรือชื่อใหม่โดยที่อาจเพิ่มความสามารถของ AI เข้าไปในการตัดสินใจเลือกเป้าหมายหรือการหลบหลีกแบบอัตโนมัติ รวมไปถึงอาจมีการใช้ระบบ Data Link แบบ 2 ทางที่สามารถส่งข้อมูลกลับมายังศูนย์ควบคุมระหว่างการบิน ทำให้ผู้ยิงสามารถติดตามสถานะของขีปนาวุธได้แบบเรียลไทม์ หากเรามองจากมุมยุทธศาสตร์ MM40 Block 3 มีบทบาทสำคัญในการสร้างสมดุลอำนาจในทะเล โดยเฉพาะในเขตพื้นที่ที่มีความตึงเครียดทางการเมืองระหว่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นทะเลจีนใต้หรืออ่าวเปอร์เซีย เพราะประเทศที่มีขีปนาวุธชนิดนี้จะสามารถควบคุมพื้นที่ทางทะเลในรัศมีการยิงของมันได้อย่างมีประสิทธิภาพ ขีปนาวุธ MM40 Block 3 ยังมีจุดเด่นในเรื่องการติดตั้งที่ยืดหยุ่น เพราะสามารถยิงจากระบบ SYLVERVLS หรือแม้แต่จากระบบยิงธรรมดาบนเรือเก่า ทำให้ไม่ต้องปรับโครงสร้างเรือครั้งใหญ่ในการติดตั้ง ซึ่งเป็นข้อได้เปรียบด้านงบประมาณและเวลาในการนำเข้าสู่ประจำการ หากคุณผู้ชมสังเกตดูจากภาพทดสอบการยิง MM40 Block 3 ที่เผยแพร่ออกมาจะเห็นว่าขีปนาวุธพุ่งออกจากแท่นยิงด้วยความเร็วสูงแล้วไต่ระดับขึ้นไปบนฟ้า ก่อนจะเลี้ยวไปยังทิศทางของเป้าหมาย และลดระดับลงมาด้วยความแม่นยำในระยะสุดท้าย ซึ่งแสดงให้เห็นถึงการควบคุมทิศทางและระบบนำวิถีที่ได้รับการออกแบบอย่างดีเยี่ยม แม้จะมีราคาค่อนข้างสูงแต่เมื่อเทียบกับระบบป้องกันประเทศในระดับชาติ MM40 Block 3 ก็ยังคงเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าในระยะยาว เพราะสามารถใช้งานได้นานหลายปี มีการสนับสนุนจากบริษัทผู้ผลิตที่มีมาตรฐานยุโรป และมีความสามารถในการปรับตัวต่อสภาพแวดล้อมการรบที่เปลี่ยนแปลงไป นอกจากนี้ในปี 2026 ยังมีข่าวว่าทาง MBDA ได้ร่วมมือกับบริษัทซอฟต์แวร์ด้าน AI เพื่อทดลองต้นแบบระบบนำวิถีอัตโนมัติสำหรับขีปนาวุธในอนาคต ซึ่งหากการทดลองสำเร็จก็มีความเป็นไปได้ว่าเทคโนโลยีดังกล่าวจะถูกนำมาใช้กับ MM40 Block 3 รุ่นปรับปรุงในปีถัดไปซึ่งจะทำให้มันกลายเป็นขีปนาวุธที่ก้าวล้ำทั้งด้านเทคนิคและยุทธวิธีอย่างแท้จริง ทั้งหมดนี้คือเรื่องราวของขีปนาวุธ MM40 Block 3 รุ่นปี 2026 ที่เราได้นำมาเสนอให้คุณผู้ชมได้รู้จักกัน หากคุณชอบเนื้อหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่จากช่อง wartech zone แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไป หากคุณต้องการไฟล์เอกสารของสคริปต์นี้ เช่น .docx หรือ .pdf หรือสคริปต์ในหัวข้อขีปนาวุธรุ่นอื่นๆเพิ่มเติมบอกมาได้เลยครับ